เขาคือผู้พิทักษ์ของโลกใบนี้ เขาคือฮีโร่ที่จะมาติดเกราะความคิดให้กับผู้คนป้องกันภัยที่แฝงตัวอยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย เขาคือนายปกป้องของพวกคุณ ตอนวิธีป้องกันการล่อลวงด้วยความเสน่หา
Romance Scam ถึงจะขึ้นชื่อว่า Romance แต่นี่ไม่ใช่ความรักอย่างที่หวัง จะเป็นภัยแบบไหน ต้องระวังอย่างไร ผมจะติดเกราะความคิดให้คุณเอง ตามผมมาเลยครับ บทสนทนาหวานหู รูปชายหนุ่มต่างชาติหน้าตาดี ดูภูมิฐาน ทักแชทเข้ามาพูดคุยด้วยแบบนี้ อย่าหลงกลกันนะครับ เพราะนี่คือหนึ่งในวิธีการหลอกลวงหญิงไทย ผ่านการแชทออนไลน์ มิจฉาชีพกลุ่มนี้จะทำทีเข้ามาทำความรู้จักผ่านอีเมล หรือในโซเชียลอย่าง Facebook จากนั้นจะค่อยๆทำความรู้จักสร้างเรื่องราวโกหก เช่น อยากจะส่งเงินเข้ามาให้ อยากจะมาซื้อบ้าน อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน ก่อนจะใช้กลอุบาย ส่งอีเมลปลอมทำเป็นว่าขั้นตอนการขนส่งติดขัด ต้องส่งค่าธรรมเนียมไปขออนุญาตให้นำเงินเข้ามา ตอนนี้แหละครับที่เป็นหลุมพรางทำให้หญิงสาวไม่น้อยหลงเชื่อ ให้เงินไปตามที่ขอ ผมอยากให้รู้ไว้เลยนะครับว่านี่คือมิจฉาชีพอย่างแน่นอน เพราะความจริงการรับส่งสิ่งของ หรือรับเงินโอนจากต่างประเทศ ไม่ต้องเสียภาษีหรือค่าธรรมเนียมครับ เพื่อไม่ให้ผู้อื่นต้องตกเป็นเหยื่ออีก ผู้เสียหายจึงควรออกมาแจ้งความ เริ่มจากการไปที่สน.ท้องที่ โดยแจ้งความเพื่ออายัดบัญชี จากนั้นไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท.แล้วจึงไปที่ธนาคารพร้อมใบแจ้งความตัวจริงนำหลักฐานการโอนเงิน บัตรประชาชน แล้วแจ้งขออายัดบัญชีปลายทางของมิจฉาชีพทำให้มิจฉาชีพไม่สามารถถอนเงินออกจากบัญชีได้ ส่วนผู้ที่กระทำผิดทั้งหลอกลวงให้โอนเงิน แอบอ้างรูปภาพผู้อื่น เพื่อหวังประโยชน์ จะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 16 ว่าด้วยผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏภาพผู้อื่น และภาพนั้นเกิดจากการสร้างขึ้น ตัดต่อ ดัดแปลง อันเป็นการทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
มาร่วมกันติดเกราะความคิดป้องกันภัย จากสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครับ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์